สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางนุชเรศ ศรีเมืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุช เป็นผู้นำอชอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ครอบครัวของเราก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ คือที่บ้านของเรานะคะ จะเน้นปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินเองค่ะ มีคนถามนะคะว่าทำไมถึงปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินเอง ซื้อเขากินง่ายกว่าเยอะจริงอยู่ค่ะ ซื้อเขากินมันง่ายมากๆเลย แต่เราไม่สามารถรู้เลยว่าเขาฉีดสารปนเปื้อนอะไรไว้บ้างในผักที่เราซื้อกินนะคะ เราก็อธิบายให้เขาฟังนะคะว่าการที่เราปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินเองเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะ เช่น เราได้กินผักที่สดใหม่ รสชาติที่ดี ปลอดสารพิษ ที่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรา ลดรายจ่ายในครอบครัว หรือว่าจะขยายสู่ไปการสร้างรายได้นะคะ นับเป็นการพึ่งพาตนเองตามหลักตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าเราพอกิน พอใช้พออยู่แล้ว เราก็สามารถแบ่งปันไปให้ผู้อื่นได้นะ และอีกหนึ่งอย่างลดค่ารักษาพยาบาล เพราะว่าสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงจากการกินผักปลอดสารพิษ และได้ออกกำลังกายด้วยการปลูกผัก เดินเก็บผัก ดาหญ้า ได้รับวิตามินดี แสงแดดในตอนเช้า และการที่เราได้เห็นผักที่เราปลูกดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยสามารถจนออกลูกออกผล ให้เราเก็บกินได้นั้น เราจะมีความรู้สึกมีความสุขเล็กๆ และก็ภูมิใจมากๆ และยังทำให้เกิดความรักสามัคคีในครอบครัวอีกด้วยค่ะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะมากๆเลย ที่ทำให้ชาวบ้านรักและสามัคคีกัน ช่วยกันออกมาปลูกผักสวนครัว ช่วยกันแดนรดน้ำ ใส่ปุ๋ยพรวนดิน และพอถึงเวลาเก็บกินได้ เราก็สามารถแบ่งปันกันค่ะ สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ และเหลือจากการแบ่งปันเราก็นำไปขายสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ